สมชายนั่งลง พอใจถอยไปหน่อย สมชายมาทางนี้สมชายมานี่พ่อใจ มาแล้วมันโดนพ่อเป็นแผลไปแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็นนั่งลงก่อน นั่งลง นั่งลงดีๆบิ๊กนั่งลงพอใจนั่งลงด้วยเอ้ยนั่งลงดีๆอย่าดิ้นพอใจอย่าดิ้นมากนั่งลงดีๆรู้แล้วพ่อรู้แล้วพ่อรู้แล้ว ใครอาบน้ำวันนี้พี่บิ๊กอาบน้ำแล้วเหรอสมชายอาบน้ำด้วยเหรอสมชายสมชายอาบน้ำด้วยเหรอสมชายอาบน้ำด้วยป่ะอาบน้ำด้วยแล้วพอใจรู้แล้วนี่นั่งลงก่อนสมชายนั่งลงก่อนนั่งลงดีๆนั่งก่อนนั่งนั่งนั่งดีๆนั่งดีๆพอใจเย็น ดูเขานั่งเรียบร้อยดูเขานั่งเรียบร้อยพ่อสมชายเนี่ยจะปัดอย่างเดียวเลย นี่เห็นไหมนี่เรียบร้อยเลยนี่ เรียบร้อย เฮ้ยตัวหอมจริงด้วยป่ะไหนพอใจดูดิ หอมเดี๋ยวสมชายดูเลยสมชายมาหอมกันมาหอมกันหอมกันพอใจนั่งเฉยๆ มันอะไรขนาดนั้นอะไรจะอยากกันสมชายหอมกันนั่งดีๆพอใจพอใจนั่งเฉยๆเอาสมชายมาทางนี้ลงมามาสมชายนั่งลงนี่เลยไหนหอมกันดิมานี่หอมกันหอมกันมาดิ เฮ้ยตัวหอมกันป่ะนั่งลงนั่งลงนั่งดีๆนั่ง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  เอ้ยนี่อะไรมันจะอยากขนาดนั้นเนี่ยอยากจังเลยเนี่ยแล้วเนี่ยดูที่พี่บิ๊กก็ไม่เรียบร้อยจังเลยเรียบร้อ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 ย สมชายนั่งลง พอใจถอยไปหน่อย สมชายมาทางนี้สมชายมานี่พ่อใจ มาแล้วมันโดนพ่อเป็นแผลไปแล้วใจเย็นใจเย็นใจเย็นนั่งลงก่อน นั่งลงนั่งลงพี่บิ๊กพี่บิ๊กคอยนั่งลงพี่บิ๊กนั่งพอใจนี่ หิวเกินเลย ไม่ยอมให้ใครก่อนเลย ให้แม่ก่อนเหรอ นะจะให้พอใจก่อนใช่ไหม สมชายให้พอใจก่อนนะ พี่บิ๊กให้พอใจก่อนนะให้แม่ก่อนนะ รู้แล้วแต่ว่าให้แม่ก่อน ให้แม่ก่อนนะ สมชายให้พอใจก่อนนะนั่งนี้ลูกสมชายมาทางนี้ว่ากระเดินจังเลยไม่กระเดินนั่งดีๆรู้แล้วรู้แล้ว ดีรู้แล้ว เดี๋ยวให้พอใจก่อน เจอตัวนะให้แม่ก่อนนะสมชายอยู่เฉยๆพี่บิ๊กนั่งรอก่อน พอใจขอมือพ่อก่อนพอใจอย่าดีใจอะไรขนาดนั้น ในคุณนายเอ้ยมาตรงนี้ ไปกินตรงโน้นไปไปนั่งกินตรงโน้นนั่งลงนั่งลงอุ้ยตูดนี่น่าเกลียดอะไรนั่งลงนั่งลงพอไม่ว่าแล้วกิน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  ขอมือพี่บิ๊กขอมือพ่อสมชายขอมือทั้งคู่ เดี๋ยวเราพ่อให้พร้อมกัน สมชายกินแล้วไปกินตรงโน้นนะไป ให้พี่บิ๊ก ไปกินนี่ลูกจับดีๆของใครของมัน พอใจระวังนะลูกค่อยๆเคี้ยวนะติดคอนะ คุณนายกลัวแต่ไม่ได้กินอะไรมันจะอยากขนาดนั้น อันนี้ก็เหมือนกันนี่ยังเรียบร้อยเลยพี่บิ๊กเรียบร้อยมากเลยเนี่ย พ่อกับลูกพอๆกันเลย ดูนี่เนี่ยแผลเลยเนี่ยดูนี่เล็บใครเนี่ยเล็บใครเนี่ยเล็บพอใจเปล่าเนี่ยเล็บพอใจเปล่าเนี่ย